10 สัญญาณเตือนเสี่ยงโรคเบาหวาน ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องสูงวัยใจแซ่บให้ด้วยค่ะ 1. อ่อนเพลียง่ายทั้งที่พักผ่อนเพียงพอแล้วก็ไม่ได้ป่วยไข้ 2. ผอมลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ 3. ปัสสาวะบ่อยผิดปกติ 4. หิวน้ำมากกว่าปกติเพราะร่างกายสูญเสียน้ำจากการปัสสาวะบ่อย 5. ตาพร่ามัวอย่างไม่ทราบสาเหตุ หรือมองไม่ชัดเป็นช่วงๆ 6. ปวดขา ปวดเข่า 7. ผิวหนังแห้งแล้วก็มีอาการคัน อาจจะคันตามตัวหรือว่าคันบริเวณปากช่องคลอด 8 เป็นฝีตามตัวบ่อยๆ 9. อารมณ์แปรปรวนโมโหง่าย และก็ 10 แผลหายช้าไม่แห้งสนิท หรือว่าขึ้นสะเก็ดโรคเบาหวานนั้นนะคะ เป็นโรคที่สามารถถ่ายทอดผ่านทางพันธุกรรมได้ นอกจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรมแล้ว ยังมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่เป็นอีกหนึ่งปัจจัย ที่อาจจะส่งผลให้เป็นโรคเบาหวานได้ อาทิผู้ที่มีน้ำหนักเกินหรือว่าอ้วนนะคะ ผู้ที่ไม่ชอบออกกำลังกาย มีไขมันในเลือดสูง มีความดันโลหิตสูง หากเรารู้ตัวว่าอยู่ในกลุ่มภาวะที่มีความเสี่ยง ควรจะหาทางป้องกันเอาไว้ แล้วก็ควรจะเปลี่ยนพฤติกรรม และแม้ว่ายังไม่มีอาการ ก็ควรจะตรวจคัดกรองเบาหวานเป็นประจำทุกปี เพราะหากปล่อยทิ้งไว้อาการอาจจะเป็นหนัก แล้วก็มีผลข้างเคียงที่ยากจะรักษาให้กลับมาเป็นปกติได้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ